กุ้งแช่น้ำปลา มา เป็นไงอร่อยไหมครับ ร้อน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  ร้านแจมครับแจมสี่คิ้ว ร้านในตำนานของเนื้อย่างและก็แจ่วฮ้อนนะฮะเขา เป็นร้านเปิดมายี่สิบกว่าปี เขาเป็นตำนานนะครับ นี่ครับเรื่องเนื้อย่างเรื่องแจ่วฮ้อนนี่เขา เขาเป็นเบอร์หนึ่งในสี่คิ้ว นะครับเขาเป็นเบอร์หนึ่ง กูกุ้งแต่ก่อนมากินประจำรับประกัน นะครับรับประกันความแซ่บ ใช่ไหม กี้ สดๆเลยนะกุ้งแช่น้ำปลาสดๆเลยนั่นแหละมันต้องจัด พี่มิน ลองสักตัวไหมจ๊ะ
เอาสิ
เอาสิ เอาสิ กระเทียมด้วย ก็จัดไปก่อน
โอ้ย
ข้าวผัด ข้าวผัดนี่เป็นข้าวผัดทะเล ใช่ป่ะ
กุ้ง
ข้าวผัดกุ้งเน้นกุ้ง เอาขึ้นเลยพี่กี หมูขึ้นเลย อ่ะ คุณแม่จัดเลยคุณแม่คุณแม่กินกระเทียมด้วยกินไอ้ อะไรนะ
มะระ
มะระด้วย นั่นแหละมันต้องอย่างนี้ เขาสุดสุดสุดความสดเขา
อยากได้ข้าวด้วยอ่ะ
ก็เอาข้าวเลยลูก เบื่อ แซ่บแน่
อืม
แซ่บแน่ใช่ไหม อ่ะพี่มีนจัดข้าวหน่อย ข้าวผัดกุ้ง เน้นกุ้งเลย เน้นไข่เลย มันยี่สิบกว่าปีแล้วร้านนี้อ่ะ คุณพ่อกับคุณแม่มากินประจำแต่ก่อนสมัยอยู่สี่คิ้ว เน้นๆเลยใช่ไหม กุ้งเขาเน้นๆเลย ให้น้อง น้องเอาข้าวด้วยน้อง อืม
สวัสดีค่ะ อ่า